กราบสวัสดีกันด้วยฮะอยู่ผมกันอีกแล้ว No1ฮะงานใหญ่ฮะวันนี้งานใหญ่ฮะ <laughs> วันนี้เราจะขึ้น4กันให้ได้ฮะ มา ลุยกันหน่อยเว้ย เปิดกันที่คอน50กันไปเลยวันนี้ มา นี่ เราเปิดตัวบางๆเบาๆไว้ก่อน แล้วเปิดตัวใหญ่ตามหนึ่งดอกตัวแรก ประเดิม เราต้องขึ้น4ครับวันนี้บอกเลยว่าเราต้องขึ้น4เลข4รอเราอยู่ โอ้โห โอ้โหเลข4รอเราอยู่จริงๆ เราจะลง4หรือเราจะขึ้น4มาดูกัน เชี่ยมันทำไมมันแข็งจังละไอ้นุ่ม เอาไง ห้องจับเวลาดูดิ คือไอ้หนุ่มมันแข็งเกินนะ เอาเด้ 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 มึงจะไม่มาสักตัวมึงเอาสองตัว สองตัว มันไปสองตัวโอเค เอาแค่หลักสี่พอฮะเราเอาหลักสี่ให้ได้ สวยๆไป ราชนีมันดรอปเยอะนะ แต่ว่ามันไม่มาเนี่ย โอเค มันก็ตึงๆอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ ขึ้น100ไหม หยอดไป แค่หลักสี่เองเพื่อนโอ้โหแม้แต่แว่นมึงยังเอาไอ้หนุ่ม ตัวก็ไม่ไหวนะจ๊ะ เริ่มงานหยาบท่านผู้ชม เพราะว่า มันมีแต่ตัวที่สะกิดแล้วนิ่งๆกันเนี่ย เนี่ยมันมีแต่ตัวที่สะกิดแล้วนิ่งๆเนี่ยดูดิ แล้วผมจะทำยังไงอ่ะ นิ่งใส่แบบนี้ก็ไม่เท่นะครับ สงสัยหลักสี่สงสัยจะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเลยท่านผู้ชม ใจขึ้นคอแล้วแบบ ก็ ก็กูจะไม่ไหวอยู่เหมือนกันฮะเนี่ย เพราะพี่แกเล่นแบบ ไม่ไหวนะ อย่างนี้จะไม่ไหวเอานะ ให้กลับหลักสองอีกแล้วเลย สงสัยจะ งานหยาบอีกแล้วท่านผู้ชม หลักสี่รู้สึกจะไม่ไหว <laughs> หลักสี่รู้สึกจะไม่ไหวซะแล้วล่ะ โอเคผม จบไหม ทำไมขึ้นหลักสี่แม่งยากที่เป่งเลยวะ โอเคก็สำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยฮะ ถือว่าวันนี้ผมกัดฟันอยู่เหมือนกันไม่ขึ้นว่ะเชี่ยสุดจริง
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.